น้องสแน็ค EP2 กลับบ้านค่ะสแน็ค EP2 กลับบ้านค่ะ
EP1 slash 2ครับชายชา EP1 slash 2
น้องเซนา EP6 กลับบ้านค่ะ น้องรุ้ง EP2 เลน2ค่ะ น้องรุ้ง EP2 เลน2ค่ะ น้องเฟส3/3กลับบ้านค่ะ น้องเฟส3/3กลับบ้านค่ะ เฟส3/3กลับบ้านค่ะ น้องอเล็ก EP เลน2ค่ะ น้องอเล็ก EP เลน2น้องไดมอนด์1/3กลับบ้านค่ะ ไดมอนด์1/3กลับบ้านค่ะ
The band the summer and a homie lo. ฮัลโหล
เดินเลยครับเดิน ไม่ต้องมาติดเลยรีบเดินเลยครับ รีบเดินรีบเดินครับรีบเดินลูก
ชุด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 ตบ เนี่ย เนี่ย โอ้โอ้โอ้
ไม่ชอบ
เราถ่ายคลิปลง
สายการรอทุกคนสวัสดีโอ๊ยลืมสวัสดี วันนี้ค่ะฝนตกนะ อยู่ คนนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์ มีผู้ติดตามในยูทูบ1 ล้านคน
เฮ้ย TikTok และ YouTube แต่คลิปนี้มันลง YouTube และ TikTok
จริงเหรอ
เก่ง ใช่ ไม่เชื่อ ถ้าได้1 ล้านเราคงมี play button ทั้งสองอันแล้ว นิกกี้มันเป็นอะไรของคุณน่ะ ทุกที่เลย โอ้ เดี๋ยว เราเปียกฝนมาตรงนึงอ่ะ
โอ้ย
น้ำที่อย่าเพิ่ง
กำลังฉี่อยู่
น้ำที่ไหลออกมามันเป็นเพราะว่ามันมีท่อไงทำให้มีน้ำ
อ๋อ นึกว่าสาวกำลังฉี่
ก็ ถ้าเรารู้งี้เราเอากระดานศิลปะมาด้วยดีกว่า บังฝน ไม่แทรกเราต้องแทรก
แทรกเลย
นิกกี้ นิกกี้ นิกกี้เอาน้ำไป
ไอเลโอ เลโอ
โหแน่นมาก
โอ้ย
นานที่สุดในโลก
ตรงไหนอยู่เขาบอกว่าต้องขึ้นสะพานตรงไหนไม่รู้สะพาน
อ๋อสะพานขึ้นสะพานขึ้นสะพาน ขึ้น ใช้สะพาน
ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยเอาเปียก
เราไม่ได้มาตึกป.2 นานละ
จริงอ้อนี่จะ
แต่เราไปแนะนำนะให้ไปอนุบาล2
จริงเหรอ ตรงไหนอนุบาลสอง
นี่ไงอนุบาล2
จะไม่ได้ไม่ได้นะ
มันนานมากเลยอนุบาล2
เปิดโอ้ยตลกแล้ว ตรงไหนอะต้องเราตรงไหน
นี่เลี้ยวซ้ายไป เราเคยเรียนถึง อ้าวนี่อนุบาล3
อ้าวเหรอ
นี่
โอ้ยดังเสียงไอ้
ตรงนี้
แบตไอหมดแล้ว
คือทางข้าม อุ้ยหยุดดูวิวดิ
เฮ้ยอยู่วิก่อน โอ้ย
เขาบอกนะมันมี <laughs> มันว่าอะไรกันเนี่ย นี่เราเคยห้องเรียน3/8ด้วย อนุบาล3/8อ่ะ เหนื่อยมาก มันใช้ทางอ้อมอ่ะ ทางอ้อมเหนื่อย
เมื่อกี้ที่ฉันถามมันเป็นของแบบนี้ แต่เมื่อกี้ไอ้กรี๊ดเลย
โอ้พี่กลัว เราเจอฟ้าร้องดังกว่านี้แม่กลัวเลย มันกลัวจริง
มันก็ทางเดียวกันน่ะ
คลิปนี้จบแค่นี้กันนะคะขอโทษที่
จบเลยคลิปจบ
ไม่สะดวกในการถ่ายต่อนะครับ